ปาดโทครับตอนนี้นะครับโอ้โห ช่างร้อยอูเล่นใหญ่นะครับ ตอนนี้ครับโอ้โห
ตอนนี้
เปลี่ยนข้อโซ่เลยนะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้เปลี่ยนข้อโซ่ไป
ปักยางกันเลย
สองข้อนะครับนี่ครับปะยางแมคโครครับ
โอ้ย เนี่ย ลมอ่ะ ตอนนี้โอ้โห
ซื้อข้อโซ่นะครับ ได้บูทมาด้วยนะครับ
ตอนนี้ช่างใหญ่ก็ต้มปลาครับ ช่างหัวสองสีอ่ะ ร้อยอูอ่ะ
ตอนนี้เราก็ ทำการ ขันน็อตเข้าไปนะครับพี่น้องครับ เราก็ใช้น็อตเดิมนั่นแหละครับ ใช้ได้อยู่นะครับ
ต้นทุนดิ เสียต้นทุนน้อย
เพราะว่าต้นทุน มันน้อยนะครับพี่น้องครับ เงินไม่มีเราก็ต้องใช้ตัวเดิมนะครับ แต่ใช้ได้นะครับ ไม่รูดไม่หวานนะครับ เราต้องใช้บล็อกลมยิงเลยนะครับ
ใช้ไม่ได้เลยพี่
เพราะว่าข้อโซ่นี่ นะครับพี่น้องครับ มันเหลือแต่สลักนะครับ บูทไม่มีนะครับ มันก็เนี่ยครับ ถ้าเราปล่อยไว้นานก็เดี๋ยวก็ ขาดนะครับ สลักขาดปุ๊บก็โซ่ขาดออกจากกันเลยนะครับ ถ้าขาดโซ่ขาดก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะครับเนี่ย เป่าทิ้งเลยนะครับ เปลี่ยนข้อโซ่เลยครับ อันไหนเราเปลี่ยนได้เราก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนทีละข้อนะครับ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งเส้นนะพี่น้องครับ เรางบมันน้อยเราก็ต้องเปลี่ยนกำข้อนะพี่น้องครับ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งหมดทั้งเส้นนะครับ ข้อไหนไม่ดีก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับ นี่นะ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งเส้นเลยนะครับ ปกติเขาจะเปลี่ยนทั้งเส้นนะพี่น้องครับ แต่เราไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เราก็ดูนะครับ เนี่ยดูว่า เนี่ยดูนะครับว่าโซ่แต่ละโซ่นะครับ อันนี้ไม่ดีเราก็ต้องตอกเข้านะครับ เนี่ยบูทยังดีอยู่นะครับ พอใช้ได้อยู่นะครับ เราใช้ไปก่อนนะครับไม่เป็นไรนะครับ นี่นะมันยังมีบูทอยู่นะครับ เนี่ย ส่วนโซ่โอ้โหพูดไม่ชัดเลยครับ ส่วนโซ่ก็โอเคอยู่นะครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับไม่มีคลื่นเลยนะครับ โซ่ในเลี่ยมกิฟเลยนะครับ ส่วนมากก็ไม่ขาดหรอกครับถ้ารถเล็กนะครับ นี่นะ ที่เราเปลี่ยนข้อเมื่อกี้นี่คือเปลี่ยนเป็นข้อนี่เพราะอะไรครับเพราะว่า มันเหลือแต่สลักนะครับ แล้วก็ มันพาให้เสื้อ มันพาให้ นี่ฮะเสื้อกลมๆเนี่ยเสื้อโซ่ตัวนี้นะครับ มันหลวมนะครับเราก็ ทำการเปลี่ยนทีละข้อเลยนะครับ แต่ตัวนี้ เห็นไหมครับบูทมันเสียไปได้ไหมครับน้องครับเหลือแต่สลักนะครับ แต่เป็นรถเล็กมันไม่ขาดหรอกครับไม่ขาดง่ายๆหรอกครับ เนี่ย ถ้าขาดปุ๊บโซ่ก็ขาดเลยนะครับ แต่เช่นตัวนี้เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนข้อนะเพราะว่า บูทข้างนี้ยังแน่นอยู่นะครับ แต่ตัวนี้เมื่อกี้นี่คือว่าเสื้อหลวมแล้วนะครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับอย่างยกอย่างตัวนี้นะเห็นไหมครับ นะเสื้อยังดีอยู่นะครับยังกลมอยู่นะครับถ้าเป็นรูปไข่แล้วก็ต้องเปลี่ยนเลยนะครับ แต่พวกนี้เราไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเราแค่เปลี่ยนสลักนะครับแล้วก็เปลี่ยน บูทใหม่นะครับตีบูทใหม่เลยนะครับนี่ครับ ส่วนข้อไหนเราพอใช้ได้เราก็ใช้ไปก่อนนะครับ นี่นะ เนี่ย พอพวกนี้ก็กลมอยู่นะครับ ทั้งเส้นเลยนะครับ ไหนใช้ได้เราก็ต้องใช้นะครับ ส่วนใบนะครับ <coughs> ใบนี่เดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับ ไหน ส่วนใบนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวดูนะครับโอ้โห นี่เราเรียกเปลี่ยนคำข้อเลยครับส่วนใบแล้วก็หนาบึกเลยนะครับนะครับ แม้ใบแล้ว ไม่เลี่ยมไม่คมเลยนะครับ หนาบึกอยู่นะครับ ใบครับแต่บูทตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหม บูทเนี่ยมันจะเสียตัวนี้นะครับ แต่ปกติเขาจะกลับนะครับ เขากลับก็ได้นะครับกลับแบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ย ถ้าไปที่อัดนะครับกลับแบบนี้เอาตัวนี้มาอยู่เฉพาะเกตแบบนี้นะครับ เนี่ยเอาตัวนี้นะมาอยู่ด้านนี้นะ นี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่เราไม่กลับแล้วครับเราก็เปลี่ยนไปเลยครับ เนี่ยเห็นไหมครับเสี้ยก็นี่ยังดีอยู่นะครับนี่เสี้ยกลมอยู่นะครับเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนแต่เมื่อกี้เปลี่ยนคือเสี้ยมันเป็นรูปไข่นะครับพี่น้องครับเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ
หลังไม่ใช่อะไรนะเนี่ย
นี่เห็นไหมครับสลักมาครับนี่ครับ คลอดหมดแล้วครับโอ้โหถ้าเป็นสาวนี่โอ้โหแท้งเลยนะครับแท้งลูกแน่นอนครับนี่เห็นไหมครับ แต่ปกติเขาก็จะเปลี่ยนด้านนี้ครับด้านนี้กลมก็ใช้ได้อยู่
ตอนนี้มันใหม่มันอย่างเงี้ยใหม่เนี่ย
แต่นี่มันคลอดไปแล้วนี่ แต่ทำไมก็นี่ครับ ไม่ก็ครับหน่อยนะครับนี่ครับลอกก็ได้
ตัวนี้ให้บ่ออก
เห็นไหมครับครับครับ
โอ้ยช่างใหญ่ไม่เอาได้ช่างสองหัวแล้ว
เนี่ย
มาสองปีแล้ว
ไม่มันก็เป็นแบบนี้นะครับน้องครับ
อยากกินเหล้าแล้วอยากให้ไหม
นี่ครับดูครับ สร้างใหญ่นะครับ
ใหญ่โหทุ่มปากแล้วครับตอนนี้อยากกินหมากแล้ว
สร้างใหญ่นะครับดู นี่ครับการตอกบูทนะครับน้องครับโอ้โห
ช่างใหญ่แน่นอนครับแรงโอ้โห
นี่ครับดูการตอกบูทนะครับ
เอาสามเลย
นี่ครับ แหม
โอ้มาเลยคนครับช่างใหญ่ครับ
อาจอบแล้วตอนนี้
ช่างใหญ่ยืนดูครับ
ตอนเย็นๆนี่โอ้โหแข็งแรงนะครับแหม ตอนทำงานแล้วก็โอ้โหข้ออ่อนทันทีเลยนะครับ เอาให้แห้งหน่อยใช่ไหม
จะอาบน้ำลูกเดียวอ่ะ
เนี่ย
ช่างใหญ่
แหมกำ เร็วเร็ว
ช่างใหญ่
หมดดินหมดดินละ
ไหนเอาค้อนปอนยองกำดู
ช่างใหญ่จะอาบน้ำอย่างเดียวอ่ะ
ปะโดมันแรงไงเสาะหาปัตตคนนั่นอ่ะคนนี้อ่ะ
เป่ากันเลยเป่ากันเลย
นี่
มันเล่นแก
เดี๋ยวเราที่เราแก้วนี่ พ่อจะให้หน้าลูกพี่
ตอนเย็นนี่โอ้โหถามเตะกระสอบทราย
ฮะ
10 ครั้งเลยนะครับแม่พอทำงานปุ๊บแม่ตอกสัก 2-3 ครั้งเหนื่อยเลยครับโอ้โหพี่น้องครับ
เอาเลย
ไม่เอาเลยนะครับโอ้โห เอาตอกให้ดูหน่อยหน่อยเจ้านายจับหน่อยเดี๋ยวเราอุ้ยยองครับดูนะครับพี่น้องครับตอกสลักครับป๊าบนี่สลักมันขาดไปแล้วนะครับตอกไป แก๊สล้นเลยมึงอ่ะ โอ้โหดูครับน้องครับ จัดไปครับ
เป่าอีกแล้วมั้ง
ก็เนี่ยสิ
นี่หมดล้นเลยมั้ง
ออกแล้วเนี่ย รุดแล้วเนี่ยรุดแล้วเนี่ย
ดูครับน้องครับสดๆเลยครับบดไม่มีครับ นี่ครับจัดไปครับ โอ้ยให้ล้นแล้วก็
เป่าไม้เป่าน้อย
ล้นน้อยก็
เป่ากลางมัน
เราจะเป่านำทางนิดหน่อยนะครับน้องครับ
ลูกแต่น้ำมา
นี่ครับมันก็จะประมาณนี้นะครับโซ่ขาดเป็นตอนเป็นตินเลยครับ เราเรียกซ่อมได้นะครับไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งเส้นนะพี่น้องครับ ยกนี้ก็โอ้โห
โอ้ช่าง ใหญ่มาอีกคนครับ
เราเปลี่ยนไปเป็นข้อๆนะครับ
ช่างทรงผมเรียบเลย
ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทั้งเส้นนะครับถ้ามีตังก็เปลี่ยนไปเลยครับถ้า
อันนี้ ดูช่างใหญ่หรอ ใหญ่คนนี้ ใหญ่
ของเราก็โอ้โห
ดูช่างใหญ่คนนี้ครับง่ายเบา
งบน้อยนะครับพี่น้องครับงบน้อยเราก็
ไอ้เพจเลยครับ
ทำแบบนี้ครับพี่น้อง ถ้า ดูแล้วเป็นประโยชน์ก็ไปใช้ได้นะครับไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่ต้องทำตามนะครับพี่น้องครับ แต่พวกผมมันเงินไม่ค่อยมีนะครับเงินมันน้อยนิดนะครับ ต้อง save ได้ก็ save ก่อนนะครับพี่น้องครับนี่ครับเราเลือกเปลี่ยนกับข้อนะครับน้องล้นนะครับเนี่ย เพราะว่าโซ่มันก็ดีๆอยู่ครับเราก็ไปเปลี่ยน โอ้โห ร้านของเก่าก็บอกว่าอาหารเลยนะพี่น้องครับ นะลนแล้วนะ ลนไอ้ เป่าให้ทะลุเลยนะครับไม่ลนแล้วนะครับเนี่ยใจร้อนเลยนะครับเป่าให้ทะลุเลยครับมันเป็นสลักนะครับที่ขำตรงนั้นนะครับน้องครับปกติมันจะเป็นเสี้ยแบบนี้ครับแต่สลักมันเราเป่าให้ขาดนะครับนี่ครับ การตอกบูทตอกสลักนะครับน้องครับ ใช้หลักการเดียวกันเลยครับรถใหญ่ก็ใช้หลักการเดียวกันเลยนะน้องครับ แต่ผมว่ารถใหญ่นี่ทำง่ายกว่านะ
ใส่กันแล้วนะ แน่เนี่ย เหลือ
เดี๋ยวดูนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวดูเสี้ยนะครับเสี้ยยังกลมอยู่นะครับดูนะ สอดไปตรงนี้เลยนะครับ ห่อนง่าย
อ่อนยังไง
ห่อนก็ออกง่ายเจ้านายออกแล้วออกแล้วเห็นไหมครับนี่
ดูที่เป่าดิ
นี่ดูครับพี่น้องครับ
ไหน ดูเศษที่เป่าดูหน่อย
นี่เห็นไหม นี่ โอ้เศษที่เป่าเคลียร์มาดูเลยสิร้อนๆเลย
เนี่ย นี่นั่นแหละเนี่ย
นี่เห็นไหมนี่คือเศษสลักนะครับพี่น้องครับเคลียร์ลงหน่อยนี่ครับ
ต้องเจาะ กลางเลย
เศษสลักนะครับเจาะกลางเลยนะครับ
งั้นไม่ออก
นี่ ไม่งั้นไม่ออกถ้าเราเจาะกลางมันก็หายมันก็ไม่ค่อยแน่นเลยนะครับ
มันก็ยุบดิ
มันก็ยุบนะครับมันก็ยุ้มนะครับนี่ดูไหมครับ นี่เห็นไหมถ้าเราเป่ากลางมันก็เล็กลงนะครับถ้าเราไม่เป่ามันก็หนานะครับนี่ครับ วิธีตอกสลักแบบนี้นะครับน้องครับเราก็ไม่มีความรู้ทำกันแบบบ้านๆครับน้องครับถ้าใครคิดว่านำไปใช้มีประโยชน์ก็ ดูเอาเลยนะครับน้องครับแต่พวกผมมันทำแบบมั่วๆนะครับไม่มีความรู้ครับ เดี๋ยวดูเลยครับรูนะครับเห็นไหมครับพี่น้องครับ
เหมือนเดิม
ถ้ารูใช้ได้เนี่ยต้องมนแบบนี้กลมแบบนี้นะครับถ้าเป็นรูปไข่แล้วก็บอกเลยครับต้อง จัดมาเลยแบบนี้เลยนะครับ
นี่เลย
ถ้าโซ่ถ้ามัน
ตัวละ500เนี่ย
ไม่กลมแล้วก็ต้องเปลี่ยนกับข้อเลยนะครับนี่ครับเปลี่ยนข้อแบบนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะให้เทียบนะครับเอาเจ้านายเอาออมใหม่เทียบกับหลังกับอันเก่ากับหนู เดี๋ยวดูนะครับว่าความสวยนี่มันจะเป็นประมาณไหนนะครับ อันใดอันเพ่
เดี๋ยว เอาหาดู
อันนี้
นี่มันอยู่อย่างนี้
นี่เห็นไหมครับพี่น้องครับ นี่
อันนี้มันหนาอันนี้มันเหลือบาง
โอ้โหมัน อันนี้คือเห็นไหมครับอันนี้ก็ไม่มีคลื่นนะครับหลักการนะครับถ้ามันมีคลื่นนี่ใช้ได้เลยนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็สุดยอดเลยนะครับนี่เห็นไหมครับพี่น้องครับ ใช้ได้เลยนะครับไม่มีปัญหานะครับ ถึงมีคลื่นก็ไม่มีปัญหานะครับ หลักๆก็คือนะครับผมจะบอกให้เลยนะครับหลักๆก็คือนี่ หลักๆก็คือบูทนะครับถ้าบูทแตกเหลือแค่สลักเนี่ย มันอันตรายมันสุ่มเสี่ยงนะครับถ้าเวลาเราไปเจอโคลนนะครับ ถ้าว่าสลักขาดปุ๊บพี่น้องครับ เตรียมตัวเล่นโคลนได้เลยนะครับบอกเลยครับ จากเสียเงินเล็กๆนะครับ กลับกลายเป็นโอ้โหจ้างรถมายก โอ้โหเสียเงินหลายหมื่นเลยนะครับน้องครับ นี่เห็นไหมครับเปลี่ยนแค่นี้ก็จบเลยนะครับน้องครับนี่ก็ใส่สลักไปเลยครับเอาสลักนี่นะครับ นี่เห็นไหมครับใส่บูทไปก่อน นี่นะฮะแล้วก็เอาสลักใส่ตาม นะครับนี่ ใส่ข้างบนสักตัวก็ ฮะ ใส่บูทให้เปิ้นพอสักตัวก็ว่าใส่จะได้
ได้ได้เดี๋ยวจัดให้
เดี๋ยวคลิปต่อไปพี่น้องมาดูการใส่บูทสลักโซ่กันนะครับ แต่คลิปนี้ก็ นี่ฮะถ้ามีประโยชน์ก็เอาไป ทำตามนะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็กดผ่านเลยครับพี่น้องครับ พวกผมก็ งบน้อยหอยน้อยนะครับ ก็ต้องใช้แบบนี้นะครับพี่น้องครับ ไม่มีเงินถุงเงินถังอย่างเขาหรอกครับพี่น้องครับ นี่ครับดูครับใช้สลักจุดประคอดนะครับเห็นไหมครับนี่ครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับคลิปนี้ครับ ขอตัวล่ำลาไปก่อนนะครับน้องครับ นี่เราก็ถอดไอ้ สลักให้ดูแล้วนะครับน้องครับ เป่าก่อนนะครับน้องครับ ไปแล้วครับน้องครับ